สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนาน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับวันนี้จะขอเอ่ยถึงเรื่องราวของพระอริยสงฆ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นเถราจารย์หกแผ่นดิน ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าตัวท่านมีอายุยืนยาวมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปีด้วยกัน ผมกำลังจะกล่าวถึง หลวงปู่เครื่อง ธัมมจาโร แห่งวัดเทพสิงหารและแน่นอนล่ะครับในเมื่อหลวงปู่ท่านมีอายุชันษาที่ยืนยาวขนาดนี้ เรื่องราวการเดินทาง รวมถึงประสบการณ์เล่าขานของท่าน ย่อมมีอยู่มากมายหลายบทหลายตอนผมจะขอหยิบยกเรื่องราวบทหนึ่งเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกที่หลวงปู่เครื่องท่านได้เคยเมตตาเล่าไว้ เป็นช่วงเหตุการณ์ของการออกธุดงค์วัยหนุ่มและได้มีประสบการณ์ผ่านเข้าไปพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าผีดิบ สิ่งนี้คืออะไร และหลวงปู่ท่านจะผ่านพ้นมาได้อย่างไร ขอเชิญท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้เลยครับ หลวงปู่เครื่อง ท่านเกิดตั้งแต่ในสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่โนดเลยจัดว่าเป็นภิกษุที่อายุยืนยาวที่สุดในสายของพระป่าก็ว่าได้นะครับ โดยที่หลวงปู่เครื่องมีอายุมากกว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อยู่สามปีด้วยกัน ท่านเป็นชาวอุดรครับบ้านนาหมีนายูงนี่เอง หลวงปู่เครื่องได้เล่าว่าท่านมีจริตเป็นพระป่ามาตลอด เพราะสมัยตอนเด็ก อุดรบ้านท่านก็เป็นป่าแล้วไม่มีถนนหรือความเจริญใดๆเลย ฉะนั้นให้อยู่ป่าก็เหมือนอยู่บ้าน หลวงปู่ท่านบวชเรียนอยู่สองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเป็นเพียงการบวชตามประเพณีให้พ่อให้แม่ก็เท่านั้น ไม่ได้คิดจริงจังอะไรบวชแล้วก็สึกออกไปมีลูกมีเมีย แต่การบวชครั้งที่สองนี่เอง ที่ทำให้ท่านมีจิตใจมุ่งใฝ่หาหนทางแห่งการหลุดพ้น เพราะท่าน ได้ประสบกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจที่สุดในชีวิต นั่นก็คือ บุตรสองคนชายและหญิงของท่าน ได้ตายลงทั้งคู่เลย ต่อมาภรรยาที่ตรอมใจแทบเป็นบ้าไปเสียคน แล้วนางก็มาตายตกตามลูกไปอีก ลองคิดดูสิครับว่า หลวงปู่เครื่องในเวลานั้น ท่านจะเสียใจที่สุดในชีวิตขนาดไหน คงแทบจะหมดสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็น สิ่งเดียวที่ยังพอให้เป็นทางออก ไม่คิดฆ่าตัวตายตามครอบครัวไปเสียก่อน ก็คือธรรมะนี่แหละครับ เพราะเคยได้บวชได้เรียนได้ศึกษามาบ้าง นับเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง หลวงปู่ท่านตัดสินใจเข้าสู่ร่มแห่งธรรมอีกครั้ง ครั้งนี้จะขอหลีกหนีไปให้ไกลสุดล่า ไปเพื่อให้มันลืมจากตัวตนดั้งเดิมของตน และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะหลวงปู่ท่านไปบวชไกลถึงเมืองลาวโน่นเลย จะเรียกว่าท่านเป็นพระลาวเกือบครึ่งค่อนชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะท่านใช้ชีวิตอยู่ที่ฟากกระโน้นเกือบเกือบสามสิบปีแน่ ซึ่งในการบวชรอบนี้เองที่ทำให้ท่าน ได้พบเจอกับสหธรรมิกพระป่าทั้งชาวไทยและชาวลาวผู้เรืองวิชา แลกเปลี่ยนความรู้หลายท่านตลอดการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่เสากันตะสีโล ท่านพระอาจารย์สำเร็จลุนแห่งแคว้นจำปาสัก เที่ยวท่องทุกซอกทุกมุมในเมือง ขึ้นเขาภูควายอันศักดิ์สิทธิ์ไปในท้องที่อันห่างไกล รวมถึงดินแดนลึกลับต่างๆ ราวๆปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นต้นไป หลวงปู่เครื่องขณะนั้นอยู่ในวัย สามสิบ กลางๆ ช่วงนี้เองที่ท่านเรียนอยู่กับพระอาจารย์สำเร็จลุนผู้วิเศษแห่งแคว้นจำปาสัก เรียนอยู่ถึงสามปีเต็ม ได้ความรู้และวิชาดีมาพอตัว จึงได้แยกทางจากท่านเพื่อไปศึกษาปฏิบัติอย่างอื่นต่อ เมื่อออกจากพระอาจารย์สำเร็จลุนแล้ว ท่านได้เดินทางต่อไปทางทิศเหนือ ไปจนถึงเขตวังเวียง ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ล้วนเป็นป่าดงดิบและภูเขายอดดอยต่างๆ ห้อมล้อมกว้างไกล หลวงปู่ท่านก็วนเวียนอยู่ตรงนี้เกือบเกือบสองปีด้วยกัน เข้านอกออกใน ขึ้นภูนี้ไปออกภูโน้น ช่วงหนึ่ง หลวงปู่ท่านเดินทางอยู่แถวแถวภูพระมอม พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเขตที่ชาวไทยเขิน ชนเผ่าชาติพันธุ์อาศัยอยู่กันกระจัดกระจาย เมื่อท่านเดินไปที่เชิงเขามองขึ้นไปก็ได้เห็นว่า มีเรือนไม้ปลูกอยู่ไกลลิบๆน่าจะเป็นหมู่บ้านหรือชุมชนสักอย่าง ท่านจึงว่า อยากจะขึ้นไปโปรดพวกเขาเสียหน่อย และเมื่อได้ขึ้นไปแล้วก็จริงอย่างที่คิดจริงๆด้วยครับ หมู่บ้านนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่พอสมควรเพราะมีวัดอยู่ด้วย แต่เพียงแค่หลวงปู่ก้าวย่างเข้าไปในหมู่บ้าน ก็สัมผัสได้ ถึงความแปลกประหลาดในทันที สิ่งที่สังเกตก็คือ หมู่บ้านนี้ใหญ่โตเสียเปล่าแต่ทำไมชาวบ้าน ออกมาเดินเหินกันข้างนอกน้อยจัง ไม่ทำมาหากินกันหรือ ทุกบ้านที่ท่านเดินผ่านต่างล้วนปิดประตูหน้าต่างมิดชิด แม้กระทั่งในเวลากลางวันเหมือนจะหวาดกลัวอะไรอยู่บางอย่าง คนที่ออกมาเดินข้างนอกก็สายตาหลอกแหลกดูมีความวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด เหมือนไม่ค่อยจะไว้เนื้อเชื่อใจกัน เมื่อเขาเห็นพระห่มจีวรดูโดดเด่นมาแต่ไกล พวกเขาก็รีบกุลีกูจอเข้ามาหาท่านในทันที ยกมือไหว้กันทุกคน ท่านผ่านมาที่นี่จะไปไหนต่อหรือขอรับหลวงปู่เครื่องก็บอกว่า อาตมาเห็นว่ามีหมู่บ้านตรงนี้เลยแวะมาเยี่ยมเยียนหน่อย เดี๋ยวก็จะไปแล้วล่ะโยมชาวบ้านไทยเขินได้ฟังก็รีบส่ายหน้า อย่าไป อย่าไป อยู่กับพวกผมก่อน หลวงปู่จึงถามไปว่ามีเหตุอะไรหรือเปล่า แต่พวกเขาก็ต่างส่ายหน้าทุกคนเพียงแต่บอกว่า หลวงพ่ออย่าไปนะ อยู่กับพวกผมอย่าทิ้งพวกผม แม้จะมีความสงสัยอยู่บ้าง แต่ในเมื่อเป็นความต้องการของชาวบ้านหลวงปู่ท่านก็ไม่ขัดศรัทธา ยอมรับนิมนต์อยู่ให้ ท่านก็พอรู้แล้วล่ะว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะต้องมีหรือเคยมีเหตุไม่ปกติอะไรสักอย่างที่ชาวบ้านกลัวอยู่เป็นแน่ ชาวไทยเขิน ได้นิมนต์ให้ท่านไปพำนักอยู่ที่วัดในหมู่บ้าน หลวงปู่ได้เล่าว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ โบสถ์มีความสวยงามวิจิตรบรรจง แม้จะทรุดโทรมไปมาก แต่ก็พอมองเห็นร่องรอยของอารยธรรมที่รุ่งเรืองในอดีต เพราะมันแปลกมากครับที่ว่า วัดใหญ่ขนาดนี้แต่กลับไม่มีบรรดาพระเณรมาจำพรรษาอยู่เลย และเพียงแค่ท่านมาอยู่ในคืนแรก หลวงปู่ท่านก็ได้กระจ่างแจ้งในทันที เพราะในขณะที่ท่านกำลังเจริญสติอยู่ บรรยากาศก็เงียบเชียบลงฉับพลัน มีเสียงหมาหอนดังกึกก้อง มันร้องส่งต่อกันระงมไปทั่วเขต หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็แทบจะร้างลง ป่านนี้ชาวบ้านเขาคงปิดประตูเข้าไปอยู่ในห้องหับของตนกันหมดแล้ว ทันใดนั้น หลวงปู่ท่านก็สัมผัสได้ ถึงเสียงดังของใบไม้แห้งรอบๆบริเวณ มีเสียงเหมือนฝีเท้าของคนเดินไปเดินมาอยู่รอบๆ จึงลองเพ่งจิตมองออกไป ท่านก็ได้เห็นว่าบัดนี้มีดวงจิตนับร้อยๆดวง กำลังเดินเพ่นพ่านไปมาอยู่รอบๆวัด ลักษณะเหมือนคนที่ตายไปแล้วแต่เหมือนกลับไม่รู้สึกตัว เขาเดินเรื่อยๆเอื่อยๆไร้จิตใจ เดินโซซัดโซเซ ทุกการกระทำทุกการย่างก้าว ท่านสัมผัสได้ ว่าเต็มไปด้วยความสับสนและโทสะ พวกเขาพยายามจะย่างก้าวเข้ามาในบริเวณโบสถ์ แต่เข้าไม่ได้ ท่านจึงส่งจิตถามไป พวกโยมมาทำไม ทำไมไม่ไปผุดไปเกิด แต่สิ่งที่ได้รับ กลับกลายเป็นความว่างเปล่าไม่มีเสียงตอบกลับมาจึงได้ลองสวดพระคาถาขันธปริตออกไป และพลันที่หลวงปู่ท่านสวดครบทุกบท ปรากฏว่า จิตของคนตายที่เดินเพ่นพ่าน ค่อยๆถอยห่างออกไปหายไป ในเช้าวันต่อมา หลวงปู่จึงได้นำเรื่องนี้ไปสอบถามกับชาวบ้านคนไทยเขิน พวกเขาได้ยินก็ตัวสั่นเหมือนจะร้องไห้เพราะเข้าใจว่าหลวงปู่มาถามแบบนี้ท่านคงจะหนีไปแล้วเลยยกมือไหว้ขอโทษที่ไม่บอกกล่าวหลวงปู่ตั้งแต่แรก แต่ท่านให้สัญญาว่าอาตมาจะช่วยนะไม่หนีหรอกแค่บอกความจริงมาเถอะ ชาวบ้านเลยบอกว่า หลายเดือนมานี้เกิดอาเพศกับพวกเขา จู่ๆมีโรคระบาดใหญ่ทำให้คนตายเป็นสิบสิบคน พวกเขาไม่มีเงินพอจึงไม่ได้ทำพิธีอะไรทั้งสิ้นต้องช่วยๆกันฝังตามมีตามเกิด และพอหลังจากนั้น ก็มีคนทยอยตายติดต่อกันทุกเดือน ณขณะที่หลวงปู่มาอยู่ก็ตายไปเกือบครึ่งหมู่บ้านแล้ว พระเณรที่เคยมาจำพรรษาอยู่ที่วัด โดนหลอกเจอดีหัวโกรนอยู่วัดไม่ได้ก็ทิ้งไปหมด ชาวบ้านก็ทยอยย้ายถิ่นลงจากเขาไปมากเหลือก็แต่พวกผู้เฒ่าผู้แก่เด็กผู้หญิงและคนที่ทิ้งบ้านไปไม่ได้ นอนหวาดประแวงทุกคืนกลัวจะถึงข่าวของตนที่โดนเอาชีวิต หลวงปู่ท่านได้ฟังจึงบอกว่า ผีพวกนี้มันคือ ผีดิบ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับคุณผู้ฟัง คำว่าผีดิบของหลวงปู่เครื่องคงไม่ได้หมายถึงซอมบี้หรือท่านเขาแดกคูล่าอย่างพวกฝรั่งเขานะครับ แต่ก็เป็นคำเปรียบเปรยของคนตายที่ไม่ยอมตาย จิตหรือร่างยังออกมาเดินได้เหมือนกันอาจจะเพราะตายโดยปัจจุบันทันด่วนตายเร็วไปเมื่อไม่มีจิตใจคอยควบคุม สัญชาตญาณของสัตว์ที่มีแต่กิเลสตัณหาโทสะจึงแสดงออกมามุ่งหมายจะทำร้าย หรือบางทีก็อยากเอาคนไปอยู่ด้วย เพื่อไม่ให้ตนต้องทนทุกข์อยู่ฝ่ายเดียว การตายในลักษณะนี้ จึงมักจะตายถี่ๆตายพร้อมๆกันยิ่งตายมากตามชนบทห่างไกลไม่มีปัญญาทำพิธีศพเผาให้เรียบร้อย หลวงปู่ท่านจึงเปรียบว่า ผีที่ควรจะสุกพอไม่เผามันก็เลยดิบๆออกครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้เองครับ หลวงปู่ท่านว่าเดี๋ยวคืนนี้จะขอลองดูอีกที ถ้าวิธีการสำเร็จตามที่ท่านคิด แล้วจะมาแจ้งข่าวแก่ชาวบ้าน ในคืนวันนั้นเอง เมื่อเวลาค่อนคืนสองยามได้ผ่านล่วง บรรยากาศอันวิเวกวังเวงและเย็นเยียบ หลวงปู่ท่านนั่งอยู่ในโบสถ์วัด ส่งกระแสจิตออกไป กล่าวพระคาถาอัญเชิญเหล่าดวงวิญญาณ ไม่ช้าไม่นาน จิตก็จับได้กับสิ่งที่ท่านคาดว่าจะได้เจอจริงๆด้วย เพราะหลวงปู่ท่าน ได้เห็นกับดวงจิตของคนตาย ค่อยๆทยอยลุกเดินออกมาจากหลุมที่ฝังร่าง เขาเดินไปเดินมาเพ่นพ่านยั้วเยี้ยไปหมดวนเวียนวนเวียนอยู่รอบๆหมู่บ้าน ชาวบ้านธรรมดาที่ออกมาเดินช่วงนี้ เห็นทีจะโดนสูบพลังชีวิตไม่ช้าไม่นานต้องกลายไปเป็นพวกเขาอย่างแน่นอน มิน่าล่ะคนถึงตายไปเกือบครึ่งค่อนหมู่บ้านแล้ว เพื่อไม่ให้เสียโอกาส ท่านจึงได้เริ่มสวดพระคาถา วิรูปักเขหิเมเมตตัง เมตตังเอราปะเทหิเม ชัพพยาปุเตหิเมเมตตัง เมตตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตตังเมตตังทิปาทะเกหิเม มามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโก มามังจตุปโกหิงสิมามังหิงสิพหุปโก สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพรัฐานิปัสสันตุมากินจิปาปะมาขมาอปะมาโนพุทโธอปะมาโนธัมโมอปะมาโนสังโฆปะมานวันตานิ สิริงสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุณนานาภีสรภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง พระคาถาที่หลวงปู่เครื่องท่านเลือกใช้ก็คือบทสวดขันธปริตคาถาบทสวดนี้มีข้อความที่กล่าวถึงการทรงเมตตาจิตแผ่ออกไป ให้แก่สรรพสิ่งทั้งหลายครอบจักรวาลไม่ว่าจะเป็นงูแมงป่องตะขาบเหล่าวิญญาณภูตสัตว์ร้ายทั้งหลายทั้งปวงจงหลบหลีกไป และมีเมตตาจิตต่อกัน พระคาถานี้ดีมากครับท่องได้ทุกวันพยันตรายจะแคล้วคลาด และพลันที่ท่านสวดออกไป เหล่าพวกผีดิบที่ออกมาเดินเพ่นพ่านไร้ชีวิตจิตใจเหมือนจะได้แสงสว่างเห็นทาง พวกเขาค่อยๆล่าถอยไปอีกครั้ง หลวงปู่จึงมั่นใจแล้วว่า พระคาถานี้สำฤทธิ์ผล ในวันต่อๆมา จึงได้โปรดแสดงธรรมแก่ชาวบ้านพร้อมทั้งแนะนำให้พวกเขา สวดพระปริตรทุกวันวันละเก้าจบอุทิศส่วนกุศลไปให้เหล่าคนที่ตายด้วย หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่มีคนตายต่อเนื่องกันก็หายไป เหล่าพวกดวงวิญญาณที่ออกมาเดินเพ่นพ่านสร้างความหวาดกลัวในยามค่ำคืนก็ค่อยๆหายไปหมดด้วย เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ